อ่ะสวัสดีครับ ก็มาทำข้อสอบเข้ามหาลัยอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อ้าวอันนี้เรื่องล็อกนะครับ เขากำหนดล็อกหน้าตาอย่างนี้มาให้แล้วนะครับ A โดยที่ A น้อยกว่า B แล้วก็ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวกนะครับ โดยที่เป็นสมาชิกตั้งแต่ A ยัน B เลยครับ A ถึง B เลย และ สามหาร x ลงตัว ไอ้ตรงนี้อ่านว่า สามหาร x ลงตัวนะครับ อืม ไม่ชัด สีแดง สีแดงก็ไม่ชัดอีกเออเป็นอะไรนะ อ้าวไม่เป็นไร สามหาร x ลงตัว เอาทีนี้มาดูตรงนี้ครับ สังเกต สังเกตตัวนี้ครับ สังเกตว่า เอ่อ หลังล็อกกับฐานล็อกเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่สลับกัน เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย เราเรียกว่า เอ่อ ส่วนกลับของล็อกนะครับ ส่วนกลับของล็อก เรามักจะสมมุติตัวใดตัวหนึ่งให้เป็น A นะครับ อ่ะ เราให้ตัวนี้เป็น A แล้วกันนะครับ ให้ตัวนี้เป็น A นะครับ เพื่อจะง่ายในการคิดนะครับ อ่ะ เราก็จะได้เลยครับ A พอเป็นส่วนกลับก็คือ หก คูณด้วย อย่างนี้ โอเคไหม คือกลับเศษกลับส่วนเลยนะครับ หก ส่วน A นะครับ แล้วก็เท่ากับ ห้า จากนั้นก็ทำการทำขวามือเป็นศูนย์แยกตัวประกอบนั่นเองครับ ก็คูณขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า คูณแล้วย้ายข้างเลยครับ เป็น A ยกกำลังสอง A ขึ้นขึ้นไป ห้า ก็ได้ ห้า นะครับ ก็ย้ายมาก็กลายเป็นลบ ห้า A บวก หก เท่ากับ ศูนย์ นะครับ จากนั้นก็แยกตัวประกอบปกติเลยครับ A A สาม สอง เป็น หก เนาะ รวมกันเป็นลบ อ่ะ ก็ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ A มีค่าเท่ากับ สาม แล้วก็ A มีค่าเท่ากับ สอง ครับ แล้วแทนค่ากลับคืนครับ อ่ะ ล็อก x ฐาน สาม เท่ากับ สาม ไอ้นี่ก็ล็อก x ฐาน สาม เท่ากับ สอง จากนั้นเราทำการปลดล็อกครับ เวลาเราปลดล็อกฐานล็อกจะวิ่งขึ้นมาดันเป็นเลขยกกำลังแบบนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นพอปลดล็อกปุ๊บล็อกก็หายไปก็กลายเป็น x สามยกกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ x เท่ากับสามยกกำลังสองเป็นเก้า ดังนั้นครับคำตอบเขาบอกว่า x เป็นสมาชิกของตรงนี้นะครับก็คือ a น้อยกว่าก็คือ a เป็นเก้านะครับ ถึงยี่สิบเจ็ด อ้าวประเด็นต่อมาครับเราหาดูว่า x x ที่อยู่ในนี้นะ x ที่เป็นสมาชิกอยู่ในนี้นะครับที่หารสามลงตัวมีอะไรบ้างเราก็ไล่เลยครับ ก็มีเก้านะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใช่นะครับ สิบสาม สี่ สิบห้าอ้าวได้ครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เก้า สิบสอง สิบห้าอะไรอีกครับสิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด อ้าวเขาบอกว่ามีจำนวนสมาชิกกี่ตัวก็นับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจำนวนนะครับก็งั้นก็ตอบข้อสองนะครับข้อนี้ถือว่าง่ายมากนะครับ ฝากติดตาม Mathdelivery ด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ